สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมชาวธาตุไฟทุกท่านค่ะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรก่อนอื่นเลย อาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับไพ่พลังงานหลักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นเดือนแห่งการที่ต้องมีความหนักแน่นแล้วก็มีความเด็ดขาดค่ะ คุณจะโลเลลังเลไม่ได้แล้วในจุดนี้ เดือนมิถุนายนฟันธงนะคะ ในเรื่องราวสำคัญสำคัญ มีจุดต้องตัดสินใจ มีจุดต้องเคลียร์กับปัญหา มีจุดต้องมีความกล้าหาญที่จะสู้ กล้าหาญที่จะต้องตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ เป็นคำว่าโอกาสดีนะ สำหรับใบที่สองค่ะ ใบที่สอง The Devil นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนใจที่ผู้อื่นนำมาให้ เช่น โมหะ โทสะ คำพูด คำจา นะคะ คำนินทาต่างๆ อันนี้ต้องหนักแน่นอย่างที่บอกว่าอะไรที่ไม่ก่อประโยชน์กับเราให้ตัดทิ้งไป อย่าเอามาใส่ใจนะคะ แล้วก็เดือนนี้แนะนำการทำบุญนะคะ การทำบุญถวายสังฆทาน ถวายพระไตรจีวรนะคะ อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาที่ปกปักรักษา แล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปยังเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้อานิสงส์ผลบุญนี้ส่งผลให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่คุณอาจจะต้องเหมือนกับดูคนให้ดี นะคะ คนที่เข้าหาคนที่เข้ามาติดต่อ นะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจดังนั้นเนี่ยศึกษา ประวัติเขาศึกษาข้อมูลเขาให้ดีโดยเฉพาะใครที่จะเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการทำงาน เปิดรับการติดต่อ อ่า หุ้นส่วนใหม่นะคะ หรือเปิดรับลูกน้องใหม่ๆ อันนี้ต้องดูนะคะ สำหรับใบสุดท้ายนะไพ่เดอะมูนความคิดมาก เรานะคะจะทำสิ่งใดก็ตามจะประสบความสำเร็จได้ด้วยความมั่นใจ นะคะ อาจจะมีมุมมองความเครียดอยู่บ้าง แต่อย่าทำให้มันกดดัน หรือทำให้มันเป็นกรงที่ขังตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคุณจะชนะความกลัวนะคะ ชนะความกลัวในใจแล้วคุณจะ สามารถฝ่าฟันในอุปสรรคต่างๆไปได้ในชีวิตนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ ไปทำบุญเสริมสิริมงคลสำหรับชีวิตนะคะ มาดูต่อสำหรับพื้นดวง พื้นดวงชะตา ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวธนู แล้วก็ที่สำคัญระวังในเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นในลักษณะของการหมดหมดแบตนะคะ หมดพลัง หรือบางทีก็จะใจร้อนหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายนะคะ ควบคุมในเรื่องอารมณ์ได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เด็ดขาดกับตัวเองนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่หนึ่งเลยค่ะ ตนุภพตัวเรา เห็นไหมคะ อย่างน้อยคุณก็จะมีคนอุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือ นะคะ เป็นที่พึ่งสำหรับคุณได้ นะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ นะ เป็นคำว่ากัลยาณมิตรที่ดี คุณเคยเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือเขา ถึงคราวที่คุณลำบากเขาจะช่วยเหลือคุณ หรือในเดือนนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำบุญทำทาน อันนี้ส่งผลบุญนี้จะหนุนนำทำให้คุณประสบความสำเร็จ การเงินดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไปได้เรื่อยๆ ไม่ถึงขั้นติดขัดมีปัญหา แต่ก็ยังอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ต้องไปแบบระมัดระวังนะคะ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ความอึดอัดอยู่ตรงนี้นะ บางที คุณอาจจะพูดไม่ได้ทั้งหมดหรอก คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจ การทำงานกับผู้ใหญ่ในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเครียด นะคะ อย่างที่บอกว่าทำหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่นั่นแหละ นะคะ บางทีคุณมีความรู้สึกว่าคุณเจอคำเหมือนคำพูด ยุแหย่ทำให้คุณผิดใจกันกับผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่มองคุณไม่ดี ผลของงานนะคะ ความรู้ความสามารถผลของงานจะการันตีเราเองนะคะ สำหรับครอบครัวเป็นคำว่ามีโชคใหญ่เข้ามา มีโอกาสมีโชคลาภก้อนโตเข้ามาในครอบครัวนะคะ หรือคุณจะมีเกณฑ์ที่เหมือนกับจะลงทุนอะไรอย่างเช่น ธุรกิจกับครอบครัว หรืออาจจะมีการสร้างบ้านใหม่หรือการเอาเงินนั้นน่ะไปลงทุนซื้อที่ทำอสังหาหรือการปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ สำหรับลูกน้องบริวารก็ไม่ค่อย work ช่วงนี้ Hanged Man ขึ้นมาเลย นะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย พึ่งไม่ได้ทั้งทั้งเจ้านาย ผู้บังคับบัญชาก็ดูอื่นๆตึงๆกัน ลูกน้องก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ช่วงนี้ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ก็เลยกลายเป็นว่าคุณต้องเข้มแข็งมากๆ กล้าหาญมากๆ คือเหมือนกับว่าต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองเยอะๆนะคะ ต้องพัฒนาตนเองเยอะๆเลย เรือนอริบอกว่าคุณอาจจะต้องเหมือนกับหาวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ หรือหาโอกาสใหม่ๆ หาความช่วยเหลือใหม่ๆ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานในช่วงนี้ นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่กำลังตัดสินใจนะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางชีวิต เช่นการลงทุน เช่นการทำธุรกิจ ต่อยอดธุรกิจ หรือการเจรจาในเรื่องธุรกิจนะคะ สำหรับปัตตานีนะบอกเลยว่า ระวัง ช่วงนี้จะมองว่า คนรอบข้างไม่ค่อย work ดวงบริวาร นะคะ ถ้าเป็นคู่ส่วนคู่ค้าก็ไม่ค่อยดีค่ะ เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยฟังคุณเนี่ย จะคุยกันรู้เรื่องไหม ในเมื่อต่างคนต่างไม่ฟังกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าเลือกดีๆนะสำหรับใครที่กำลังจะลงขันทำธุรกิจร่วมกันกับคนอื่นนะคะ หรือถ้าเป็นเพื่อนสนิทเนี่ย คุณก็ต้องดูดีๆนะคะ เสียเพื่อนมาเยอะแล้วนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้าใครออกใคร ถ้าดวงไม่สมพงษ์กันจริงๆเนี่ย ไปกันไม่รอดนะคะสำหรับในมุมมองความรักมีไพ่เดวิลขึ้นมาสองสำรับแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยระวังในเรื่องรักซ้อนหรือระวังในเรื่องอารมณ์นะคะ หรือระวังปัญหาจากบุคคลที่สาม อาจจะไม่ใช่คนที่มาเป็นแบบมือที่สามในเรื่องความรัก อาจจะเป็นคนอื่น ที่เอาเรื่องเดือดร้อนมาทำให้คุณทะเลาะกันนะ อย่างเช่นผู้ใหญ่ อย่างเช่นคน คนรอบข้างข้างบ้านอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ ดังนั้นคุณต้องสตรองนะคะ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การปวดข้อยกของหนักนะคะ ปวดตึงหรือการพิมพ์งานนานๆ อาจจะมีเกณฑ์นิ้วล็อกข้อมือเจ็บนะคะ แล้วก็ช่วงนี้สุภานะคะ ได้โชคลาภจาก จากผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นคู่รักคู่ครอง อาจจะเป็นญาติฝั่งทางแม่ หรืออาจจะเป็นคุณแม่นะคะ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากผู้หญิง ติดต่อการงานกับผู้หญิง สัมภาษณ์งานกับผู้หญิง จะผ่านนะคะ จะมีโอกาสสำเร็จเสร็จสิ้น ในเรื่องราวของอาชีพการงานเรือนกรรมะนะคะ ห้าดาบช่วงนี้อย่างที่บอกว่า The Winner ค่ะ คือสู้จนเหลือคุณคนสุดท้ายอะนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่หยิบดาบขึ้นมาสู้นะ คุณจะแพ้ ที่ตรงนี้มีไว้สำหรับคนที่กล้าพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยชัยชนะถึงแม้ว่ามันอาจจะแลกมาด้วยความยากลำบาก แต่มันก็คุ้มค่านะคะ ลาภะมาจากผู้หญิงจริงๆด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยโชคลาภวาสนาจะดีขึ้น ดวงชะตาจะดีขึ้น จากต้นเดือนอาจจะรู้สึกอึดอัดแต่สุดท้ายแล้วก็จะมีคนที่หยิบยื่นโอกาสหรือว่ามีอัศวินขี่ม้าขาวหรือมีคนเห็นว่าเราลำบากก็ยื่นโอกาสเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็เรือนวินาศค่ะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้คิดมากหลายอย่างหลายทางนะคะ เป็นจุดของการตัดสินใจ ก็เพราะว่ามีสองดาบขึ้นมาทำให้เราต้องมีหนึ่งดาบ ราชินีดาบที่ต้องเด็ดขาดนะคะ กล้าตัดสินใจ แล้วก็ The Chariot ค่ะ ลุยเต็มที่นักรบ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ท้อไม่ได้ ท้อมีไว้ให้ลิงถือก็พอนะคะ เราไม่ต้องมาถือไว้นะคะ เดือนนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ขึ้นอยู่กับความกล้าหาญจริงๆ ขึ้นอยู่กับคำว่าเปิดโอกาสให้กับตนเองจริงๆนะคะ แล้วถ้าคุณสู้กับชีวิตนะคะ คุณถึงจะได้คำว่าชัยชนะเข้ามานะคะ สู้ๆ จะเป็นกำลังใจให้ มาเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงานนะคะ การงานจะเป็นเช่นไรเริ่มใบที่หนึ่งกันเลยนะคะไพ่พระสังฆราชเห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลประทานพรนะคะโชคลาภวาสนาทางด้านการงานรู้ว่าคุณเหนื่อยรู้ว่าคุณหนัก นะคะแล้วคุณจะได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาคุณโอกาสที่ดีๆนะคะหรือคุณสามารถที่จะเหมือนกับขอคำแนะนำหรือหรือสงบจิตใจนะถ้าคุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เครียดหรือคิดมากนะคะการไหว้พระสวดมนต์การทำใจสบายๆการมีสมาธิอยู่กับตนเองจะช่วยให้คุณเห็นหนทางในการแก้ไขปัญหาหรือว่าวางแผนในเรื่องการงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาในเรื่องการงานนะคะหรือขอพรองค์พระองค์พระพุทธชินราชนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาได้ทั้งหมดทุกองค์ทุกท่านเลยท่านจะดลบันดาลประทานพรนะหนทางในการแก้ไขปัญหา แล้วการงานของคุณจะสำเร็จราบรื่นสมหวังนะคะสมหวังดั่งใจนะใครมีปัญหาก็จะเคลียร์ปัญหาได้จบปัญหาเก่าๆคาราคาซังหรือบางคนบอกว่าไม่ไหวแล้วถ้าเปลี่ยนงานใหม่จะดีไหมดีค่ะได้งานใหม่ที่ดีมากขึ้น ได้งานใหม่ที่เป็นคำว่าโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นงานที่เหมาะเหมาะเจาะถูกต้อง ถูกที่ถูกเวลานะคะบางคนบอกว่าโอ้โหทำงานที่เก่าเนี่ยทุกข์ทรมานเหลือเกินย้ายงานมาเดือนนี้จะโอเคไหมโอเคมากๆนะคะ สำหรับการเงินนะคะช่วงนี้เรามาระวังในเรื่องของการลงทุนด้วยนะมีเกณฑ์จะถูกโกงหรือมีเกณฑ์จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องตัวบทกฎหมายคดีความฟ้องร้องหรือระมัดระวังในเรื่องของลูกน้องบริวารจะนำพาปัญหาทางด้านการเงินหรือคดโกงเราได้ต้องตรวจสอบดีๆนะคะอย่างที่บอกว่าจะรับใครใหม่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ต้องศึกษาประวัติดีๆนะคะในเรื่องการเงินหากเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ยังโอเคอยู่ไปได้เรื่อยๆนะคะในจุดนี้นะแล้วแถมก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างแต่เป็นโชคก้อนเล็กๆนะคะไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่จะมากับสัมมาอาชีพซะมากกว่านะในเรื่องการเงิน นะคะดังนั้นเนี่ยขยัน ขยันวิ่งสู้ฟัดนะคะขยันทำเต็มที่นะคะลุยงานเต็มที่อย่าเกี่ยงงาน อย่าหมิ่นเงินน้อยนะคะสำหรับการเรียนการศึกษากันบ้างนะ เอาตัวรอดให้เป็นนะคะช่วงนี้หรือบางทีระวังเจอเพื่อนเอาเปรียบนะคะ เจอเพื่อนเอาเปรียบจากความใจดีของคุณนั่นแหละนะคะเพราะคุณเป็นคนที่แบบ ไม่กล้าจะปฏิเสธเขาอะ แต่เขานะปฏิเสธคุณนะ ระวังเจอเหมือนกับคำพูดไม่ดีจากเพื่อนนะคะหรือคำพูดที่เหมือนคำดูถูกในเรื่องของการทำงานการเรียนของเราเนี่ยอันนี้อย่าไปใส่ใจนะอาจารย์บอกเลยว่าคุณต้องกล้าหาญแล้วเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะ คุณจะท้อนะคะคุณอาจเจอสถานการณ์ความยากความกดดันหรือเจอคนเอาเปรียบหรือเจอคนนินทาแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยความ กล้าหาญแล้วก็เข้มแข็งของตัวเราเองนะคะ สำหรับในมุมความรักคนโสด คนโสดก่อนนะ คนโสดจะเป็นเช่นไร อ่า งานหนักเหลือเกิน สิบไม้เท้าภาระก็หนักงานก็หนัก แต่ความรักก็เข้ามาไม่หยุด <laughs> ไม่หยุดจนคุณคิดมากจะยังไง คิดมากจริงๆณจุดนี้ มีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วมันมันจะ work จริงหรือเปล่านะ คนที่คุยคุยอยู่จะจีบอยู่บางคนก็เป็นสายเปย์นะ เจอคนอายุมากกว่าที่เป็นสายเปย์เจอเด็กเอาใจแบบนี้เกิดขึ้น จะยังไงดีนะคะ จะเลือกเด็กหรือเลือกผู้ใหญ่ คุณกำลังไม่ตัดสินใจเลือกใครไพ่ The Fool เนี่ยบอกเลยว่า คุยไปเรื่อยๆ นะคะ ยังไม่ตัดสินหรอก มองดูไปเรื่อยๆว่าใครจะ work ใคร work ใครไม่ work นะคะ ขอดูนิดนึงนะช่วงนี้ เพราะอะไรอาจารย์ถึงไม่อยากให้ตัดสินใจ เพราะว่ามันมีโอกาส มันอยู่ในช่วงจังหวะของการที่จะอาจจะเจอกับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยต้องเลือกดีๆ มากๆเลยนะคะ เลือกคนที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดี เป็น positive นะคะสำหรับชีวิตไม่ใช่ negative นะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วเสียทรัพย์เสียสินนะคะ ไม่เอานะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมองว่าใน ในคนที่บรรดาที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ย ที่คุยทั้งหมดเนี่ยคุณจะเจอคนที่แบบดีที่สุดแล้วนำพาชีวิตคุณออกไป ให้อยู่ในจุดที่คุณสบายใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นคำว่า let's go นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาให้เกียรติคุณนะคะ คุณต้องการคนแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเข้ามาแล้วชีวิตคุณดูสดชื่นเนี่ยดูรีแลกซ์ดูผ่อนคลาย ดูเหมือนกับชีวิตใหม่นะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ อ่ะ ก็ถือว่าดูดีนะ ในจุดจังหวะนี้นะคะ คบกันไปก่อน อาจารย์มองว่าคุณมีคำคำตอบอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ เหมือนอย่าเพิ่งตัดสินใจค่ะ ดูกันไปนานๆนะ คนโสดนะคะ สำหรับคนมีคู่กันบ้าง คนมีคู่ คนมีคู่เองก็ระมัดระวังนะคะ เป็นคำว่าโอกาสขึ้นมาแล้วนะ มีคนเข้ามาแทรกแซงความรัก มีคนทำให้คุณรักคุณหลง นะคะ ระวังรักซ้อน แต่ดูดีๆนะอาจารย์มองว่าเขามาเพื่อเอาเปรียบ มาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณซื่อสัตย์กับความรักของคุณน่ะ คุณจะโอเค คุณจะไม่ทุกข์นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณจับปลาสองมือนะคะ คุณจับปลาสองมือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย บอกเลย ความทุกข์จะมาเยือนนะคะ อย่างที่บอกว่า คุณจะเสีย คุณจะเสียแผนอนาคตที่คุณวางเอาไว้อะ คุณจะเสียคนที่เขารักจริงนะคะ คนที่เขารักคุณจริง เลือกคนที่ให้โอกาส อย่าเลือกคนที่มาความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วคราว เลือกคนที่เขาอยู่เคียงข้างคุณ เลือกคนที่จะเป็นอนาคตในชีวิตคุณได้นะคะ คำแนะนำ ร้อนร้อนร้อน ต้องดับกระหายนะใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งจินตนาการไปเขาเข้ามาเนี่ย มันเป็นความหลง มันเป็นความหลงชั่วครู่ มันไม่ใช่ความจีรังยั่งยืน กลับไปสู่ความสุขที่แท้จริงดีกว่า อันนี้เป็นคำแนะนำนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คุณกำลังเล่นกับไฟอยู่หรือเปล่านะ ช่วงแรกก็ดูท้าทายนะ สุดท้ายก็จะเขาเรียกว่าเหมือนกับหัวใจคุณก็จะถูก ถูกเสียความเชื่อใจไปแล้วว่ามันเรียกคืนยากนะ อันนี้ต้องระวัง สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้นะ ไพ่ The World มีข่าวดีจากทางไกล มีข่าวดีในเรื่องการงาน มีคำว่าข่าวมงคลในชีวิต มีคำว่าข่าวมงคลในครอบครัวนะ โดยเฉพาะพันธุเนี่ย เงินฟูนะ บอกเลยว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ที่บ้าน หรือไหว้พระสวดมนต์หรือขอพรเจ้าที่เจ้าทางนะ คุณอาจจะมีโชคดีเข้ามา ว้าว ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนา ทำอะไรก็ตามจะมีเกณฑ์ราบรื่น ทำการงานก็จะราบรื่น การเดินทางก็จะราบรื่นนะคะ ช่วงนี้เพียงแค่อย่าใจร้อนก็พอแล้วทุกอย่างลงตัวนะคะ มาดูต่อสำหรับคำแนะนำความรักคนที่แต่งงานแล้ว มีคำแนะนำใดบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่หนึ่งเห็นไหมคะ ฟังเสียงหัวใจซึ่งกันและกัน ทุกอย่างไม่ได้มีอะไรค่ะ ช่วงนี้ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เหมือน เอ่อ คุณคิดอะไร คุณทำอะไรก็ อยู่ใน เขาเรียกว่าเหมือนกับมองตาแล้วรู้ใจอะค่ะ ไม่ได้เกิน ไม่ได้เกินที่เขาจะ เข้าใจอะนะ ถ้ามีปัญหาเขาก็จะคอยปลอบประโลมคุณ นะคะ เขาดูปราดเดียวก็รู้แล้วว่าคุณกำลังสุข คุณกำลังเศร้า คุณกำลังโอเค คุณกำลังมีความสุขนะคะ เห็นไหมเขาบอกว่าความรักเนี่ย จริงๆมันดูไม่ยาก คนที่ใช่จะอยู่กับเราได้นาน คนที่ไม่ใช่ก็จะมีเหตุออกไป จากชีวิตเรานะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีความรักที่ดีอยู่แล้ว ให้รักษาความรักที่ดีนั้นเอาไว้นานๆนะคะ รักษาความดีความงามที่มีต่อกันนะ อาจารย์ขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติม นะคะ ด้วยไพ่ Oracle นะคะ มีคำแนะนำใดบ้างในเดือนนี้ ด้านอื่นๆนะคะ อ่ะ เริ่มที่ใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ คว้ามันมาให้ได้ค่ะเงิน นะคะ จุดเนี้ย มันถึงแม้ว่ามัน จะเป็นเงินที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะได้ไหม คุณจะได้ไหม อย่าเพิ่งเครียด ตามเต็มที่ก่อน สุดมือก่อน เอื้อมที่ที่สุดก่อน อย่าให้มันหลุดลอยไปนะคะ เห็นไหมคะ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ในมือเรา นะคะ คิดใหญ่เอาไว้ก่อน แล้วทุกอย่างมันจะได้ มันจะมีเกณฑ์การขยับขยาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานฐานะ ความมั่นคงในครอบครัว นะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าเป็นข้อบกพร่องกลับไปปรับปรุงแก้ไข นะคะ กลับไปปรับปรุงแก้ไขยกเว้นความรัก ถ้ามันไม่ work เราก็ปล่อยไป นะคะ ตัด อดีต ที่มัน ดึงรั้งเราไว้ นะคะ ให้คุณเปิดใจที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ที่เข้ามาในชีวิต move on นะคะ move on หรือสำหรับใครที่เจ็บป่วยนะ คุณจะหายดี จะเจอคุณหมอเก่งที่ช่วยรักษาอาการจะดีขึ้นนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ค่ะ เดือนนี้นะดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนู จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยระวังอารมณ์เห็นไหมคะ ควบคุมในเรื่องอารมณ์ มีโอกาสหัวร้อนนะ ไม่ว่าจะเป็นโทสะโมหะที่เกิดจากผู้อื่นมากระทำเรา นะคะ มากระตุ้นเราให้ปี๊ดประหลอดแตก หรืออาจจะเป็นเราที่อาจจะหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย นะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ ควบคุมทุกสิ่งอย่างอย่างใจเย็น นะคะ แล้วทุกอย่างจะลงตัว เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ คุณเก่งมาก คุณจะเปลี่ยนแปลงเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยความเก่งของคุณ ความกล้าหาญของคุณ ทุกอย่างก็จะราบรื่นนะคะ ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชานะคะ ดลบันดาลประทานพรให้ชาวลัคนาราศีธนูประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ทุกประการ พุทธังสำเร็จ ธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จ สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ พระคาถาที่อาจารย์แนะนำจะมีพระคาถายันทุน สะเดาะเคราะห์นะคะ พระคาถามหาจักรพรรดิ พระคาถาบูชานะคะ พระศรีวลี เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภนะคะ ความสำเร็จจะมาถึงคนอุปถัมภ์จะค้ำชูเราไปในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่มาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคล ก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานความรัก หรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้ อาจารย์จะดูให้ตั้งแต่พื้นดวงนะคะ แล้วก็จะดูให้ตั้งแต่ดวงประจำเดือนนะคะ ดวงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรรู้ก่อนวางแผนก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ